ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ใช่ค่ะป๋าค่ะ
อุ้ยป้า
กลับมาแซ่บกันต่อนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าห้ามพลาดเบรกนี้เลยเพราะว่ารายการของเรามีเคล็ดความเฮงความปังความรวยมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพม่ากัน
ใช่
วันศุกร์ใช่ไหมคะคุณแม่
วันศุกร์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ส้มเจ้าของ
ไป
สวัสดี
รายการ
ส้ม
ดิฉัน
ค่ะ
สวัสดี
ของเรา
ลืมแนะนำ
ค่
นั่นเอง
คุณส้มเจ้าของ
ะ
ใช่
รายการนะคะ
ช่วงนี้มาบ่อยนะ
เออเห็น
แม่ยังไงคะเดี๋ยวเราจะไปเสริมกันยังไงดี
เดี๋ยวเราจะไปทริปมูเตรวยพม่าเนี่ยเดี๋ยวหนิงก็จะไปด้วยอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหนึ่ง
อาจารย์เป็นหนึ่งไปด้วย
ทริปแรกก็จะเป็นศุกร์นี้
โอ
ศุกร์นี้ไปทริ
ศุกร์นี้
้
ปแรก
นะไปกันเต็มเครื่องเลยแล้วนะคะ
แม่แต่ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าจองกันไม่ทันเพราะเราอ่ะจัดทริปจำนวนจำกัดมากๆนี่มันปาไป4ทริปทุกคนก็ยังจองไม่ทันนะ
ตอนแรกเราจะจัดแค่33 34ท่านอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ไม่ยอมมันก็เลยกลายเป็นทริปหนึ่งก็ประมาณ39ท่าน
ค่ะ
โห
รวมอาจารย์เป็นหนึ่งด้วยก็40ก็เป็นทริป
40
ค่ะ
ใหญ่คณะใหญ่พอสมควรแล้วก็ไปมูกัน
ค่ะ
เงี้ยก็จะมีคนที่บอกว่าแต่ว่าเวลาคนไลน์แอดเข้ามาหนิง
ค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งมีประมาณเป็นตอนนี้ 2,000 กว่าคนละ
ค่ะ
ที่ยังค้างไว้อยู่
ที่ยังค้างไว้อยู่และแต่เรารับได้ตอนนี้มี4ทริปก็คือแบบได้100
ค่ะ
กว่าคนที่ไปกับเรา
เอาแล้วที่เหลือทำยังไงอะเราก็ต้องดูแลเขานะเขาเป็นแฟนคลับรายการเรานะ
เออเขาก็อยากมูเตรวยอ่ะแม่
ก็
แม่
วันนี้ก็เลยจะมาบอกบุญแต่ก็จำนวนจำกัดอีกนะคะคืออย่างนี้ค่ะเราจะไปที่พม่าใช่ไหมเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไปสืบเสาะว่าทางนั้นมีอะไรบ้างเงี้ยเราก็เลยคิดเอามาเป็นเซต
ค่ะ
มหามงคลรวยทันใจ
อ๋อ
นะคะเซตมหามงคลรวยทันใจเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวขอโชว์นิดนึง
อยู่ข้างด้านหน้านี้
ก็ อย่า อันแร
อันนี้แผ่นดวง
กจะเป็นดวงมหายันโภคทรัพย์นะคะอันเนี้ยแผ่นดวงเนี้ยก็จะเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดของท่านนะคะเราก็จะปริ้นแปะเอาไว้ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแผ่นเนี้ยเวลาที่เราไปที่ พม่า
ค่ะ
ค่ะ
2-3 วันเนี่ยที่เราไปเทพทันใจทุกที่ไม่ค่ะไม่ค่ะเราจะนำ
ค่ะเราจะไปหล่อพระ
ร่วมอธิษฐาน
แผ่นเนี้ยไปร่วมอธิษฐานทุก
ค่ะ
อ๋อ
ที่ที่เราไปที่ชเวดากอง
อ๋
เลิศ
เราก็นำไปด้วย
ค่ะ
อ
จากนั้นเรานำทั้งหมดกลับมาหล่อพระ
อ่า
นะหนึ่งแล้วนะหนึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเงินที่ท่านทำมาเนี่ยเราก็จะนำไปทำบุญด้วย
ค่ะ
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 งั้นเราจะนำไปทำบุญที่ชเวดากอง
ค่ะ
จุดดวง
ค่ะ
เงี้ย
ประทีปด้วยค่ะ
ใช่จุดดวงประทีป 1,000 ดวงแต่อันนี้เป็นเจ้าภาพจุดไฟเจ้าภาพจุดไฟ1คืนนะคะท่านจะ
ค่ะ
โห
ได้เป็น จากนั้นเนี่ยได้สังเกตว่าจะมีจำนวนเงินเป็นใบอนุโมทนาบัตรนะนี้นะคะจากที่พม่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะนำกลับมาเป็นขนาดเท่านี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
A3 แล้วก็เคลือบด้วยพลาสติกอย่างดีอย่างนี้กลับมาให้จากนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นอันนี้ต้องไปเอามาจากที่พม่านะคะนี่เพียงแค่ตัวอย่างจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตะกรุดเทพทันใจ
ค่ะ
นะคะจากพม่าแล้วก็ยันเทพทันใจจากที่พม่า
อืม
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีบทสวดบทบูชา
ค่ะ
แถ มาพร้อมกันก็จะได้สวดบูชาได้นะคะไม่ได้ไปเองก็สามารถขอพรผ่าน
ค่ะ อืม
ตรงนี้ให้ผ่านเรานะคะเรานำกลับมาให้บูชาได้ชื่นใจจากนั้นก็จะมีอันนี้เหมือนกันจะเป็น
ค่ะ
หัวใจเศรษฐี
ค่ะ
เป็นพระอรหันต์ 3
อ่า
ค่ะ
องค์เป็น
ค่ะ
เป็นแผ่นยันใช่ไหมคะ
พระอรหันต์แห่งโชคลาภก็จะเป็นพระศิวลี
ค่ะ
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 นะคะพระสังกัจจายแล้วก็พระอุปคุต
ค่ะ
ค่ะ
คนที่ทำธุรกิจเนี่ยอย่างบริษัทแม่มีครบ3 องค์คนทำธุรกิจหรือคนที่เขาทำการค้าอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ก็จะรู้ว่าเราต้องบูชาองค์ถูก
เจริญรุ่งเรือง
อ่า
ค่ะ
ต้องค่ะงั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ยแผ่นเนี้ยก็จะไปทุกที่ด้วยค่ะอาจารย์เราไปมูกันโดยที่อาจารย์นำไปนี่แหละ
ค่ะ คือพี่ส้มกำลังจะบอกว่าสำหรับคนที่ร่วมทริปไม่ได้เนี่ยทุกคนสามารถจะร่วมเนี่ยเช่าชุดบูชาเนี่ยแล้วไปร่วมทำพิธีต่างๆเนี่ยเหมือนทุกคนก็ได้ไปร่วมกัน
ค่ะ อ่า อ่
ถูกต้อง
ถูกไหมคะ
า
แล้วนอกเหนือจากเรานำไปนำเงินที่ท่านเอามาให้เราเนี่ยนำไปถวายที่เจดีย์ชเวดากอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะไปหาที่ทำบุญกันที่นู่นด้วย
อ่า
เพราะบุญต้องต่อบุญ
ต้องต่อบุญ
ทำบุญทริปมูเตรวยทำทริปมูไม่ต่อบุญไม่ได้
อ่
อืมแล้
ค่ะ
า
วถ้าสมมติว่าบูมอยากจะแบบ
หาเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำบุญด้วยบอก
มู
อ่าถูก
เลย
ถูกต้อง
ต้องค่ะ
บูมอยากจะทำบุญอย่างเงี้ยทำไงคะพี่
ค่ะ
โอนมาเลยค่ะ
ส้ม
1,499 บาทนะคะตอนนี้
อ๋อนี่เข้าใจละคือหมายถึงว่าตอนนี้นะถ้าสมมติว่าใครไม่ได้มีโอกาสที่จะไป
อ่า
ถูกต้อง
แต่อยากร่วมบุญกับเราก็ทัก LINE แอดมานะคะที่แอดคุยแซบทราเว
คุยแซบทราเวล
ค่ะ
ลหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอร่วมบุญกับเราเราก็จะจัดเซตอย่างเงี้ยให้กับทุกๆท่าน
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามีภาพมาให้ดูว่าเราพาของท่านไปมูแต่เราก็รับจำนวนจำกัดเพราะเราไปเนี่ยทริปเนี้ยส้มแบกไม่ไหวส้มเป็นคนแบกเอง
อ่า เราใช่ป่ะ เพราะเราไปกัน 30กว่าคนเอง
ส้มกับคุณ ใช่ไม่แต่ว่าคนที่ไปจากเราเนี่ยก็จะมีส้มกับน้องขวัญอาจารย์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนิง
ซึ่งอ่ะใช่ซึ่งเราเนี่ยเราก็จะต้องนำของท่านตรงนั้นเราไม่สามารถแบบมาเป็นพันๆอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้
คืออันเนี้ยเราบอกเลยว่าเราแก้ปัญหาให้กับคนที่ DM มาแล้วบอกว่าทำไมไปไม่
ใช่
ไปอืม
ได้ นะก็เลยบอกว่าถ้าไปไม่ได้จริงๆแล้วก็อ่ะใช้วิธีนี้แล้วกันน่าจะเป็นวิธีที่ทำบุญได้ดีมากๆอีกวิธีหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วก็อนุโมทนาก็สามารถ
ค่ะ
LINE แอดเข้ามาได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะอะไรแอดคุยแซ่บ Travel หรือว่าสแกน QR code อยู่ที่หน้าจอแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกบุญนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ซื้อทริปมูเตรวย Travel ไปกับเราในทริป
ค่ะ
1 2 3 4 เนี่ย
ค่ะ
การทำบุญของอันแรกเนี่ยสำเร็จแล้วก็
ค่ะ
สาธุ
จะเป็นล่าสุดเนี่ยที่ส้มไปทำต้นปีเนี่ยเห็นตามรูปนะคะเรา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพบวชพระ73 รูปนะคะ
อ่
อืมอนุโมท
ที่
า
นา
เขาโกนหัวที่วัดไทย
สาธุ
สาธ
พุทธชยันตีจากนั้นเนี่ยก็บินไปตอนนี้นั่งอยู่สี่สังเวยอยู่ไปบวชพระ73
ุ อืม ค่ะ
รูปที่หน้าต้นโพ
ค่ะ
ค่ะ
เจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียนะคะ
อ่า ประเทศอินเดีย
ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านแล้วก็ผู้ชมคุยแซ่บShow ด้วยนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
การเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นี่หมายความว่ารวมตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
รวมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเงี้ยก็เป็นเงินของท่าน
โอ้
อ่า
ที่เราได้ปัจจัยจากท่านมาเราก็เอาไปทำให้ท่านต่อเสริมให้
ไปทำ
สาธุ
ท่านเข้าไปอีก
อืม
เพราะว่าเราบอกเลยชัดเจนว่าเราทำไม่ได้มูหรือว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
บุญต้องทำเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดดูแล้วสนใจอยาก
สาธุค่ะ
ค่ะ
จะร่วมบุญกับเราก็ 1,499 บาท
ค่ะ
สามารถนะคะสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ได้ หรือว่าเข้าไปที่
ค่ะ
LINE @คุยแซ่บ Travel ค่ะ
ซึ่งเรารับจำนวนจำกัดนะคะ500ท่านเท่านั้นจบแล้วคือจบเลยเพราะอย่างที่บอกแหละว่าพี่ส้มอาจารย์หนิงแล้วก็คุณขวัญจะต้องเป็นคนถือสิ่งเหล่านี้ของท่านทุกๆคนเนี่ยไปทำบุญให้แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพถ่ายทุกอย่างกลับมาฝาก
อ่า
ใช่แล้วก็อยากจะให้สมมติท่าน
นะคะ
LINE add เข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 ให้ท่านโอนท่านส่งสลิปเข้าไปเลย
ค่ะ
แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่า
เราต้องมาเขียนให้ท่านด้วยนะ
ใช่ท่านไม่ต้องตอบไปตอบมาเดี๋ยวเราจะไปทักท่านเองก็ขอ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่สนใจทัวร์มูเตรวยของเรา แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในวันนี้ด้วยนะคะ ที่สนใจ เซตนี้นะคะ
นะคะก็เรียกได้ว่าแก้ปัญหาแหละเพราะว่าเราก็โดนว่ากันเยอะว่าทำไมจัดทริปคนนิดเดียวแล้วก็อยากให้หลายๆคนได้มาร่วมบุญกับเรานะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากกันค่ะวันนี้คุณแม่หมดเวลาอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ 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 ใช
อะไรมาแป๊บเดียวพอ่เดี๋ยวก็โผล่มาอีก
นะโอเคคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาแซ่บกันต่อนะคะในวันศุกร์วันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ